punnita ดอทคอม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยุ้ย punnita ดอท คอม นะคะ มีผลิตภัณฑ์ใหม่มาแนะนำค่ะ เป็น เป็นแพทย์ทางเลือกนะคะ ที่แบบว่าอยากจะมาแนะนำบอกต่อ เพราะว่าทดลองกับตัวเองแล้วว่าเออมันดี ขอเกริ่นนิดนึงว่าวิดีโอนี้จะเหมาะกับใคร หนึ่ง เหมาะกับคนที่ต้องการวางแผนโภชนาการนะคะ ให้กับตัวเองหรือให้กับน้องๆนะคะ อย่างเช่นตั้งแต่น้อง หก เดือนนะคะ เริ่มได้เลย สอง คนที่มีปัญหาค่ะ เวลาลองสังเกตตัวเองค่ะ หลังทานข้าว มีอาการปวดท้อง ลมเยอะ เลอ นะคะ คนที่มีปัญหาเหล่านี้คือตัวยุ้ยเนี่ยเป็น เป็นมาอยู่ช่วงหนึ่งเลย ก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารที่แบบเกี่ยวกับการย่อย มันจะแบบว่าพอเรากิน กินอาหารเสร็จใช่ไหมคะ หลังมื้อเย็นหรือมื้อกลางวันนะคะ มันจะมีลมเยอะ แล้วก็แบบปวดท้อง ชอบแบบว่าปวดท้องอะค่ะ มันไม่รู้ปวดท้องจากอะไร มันก็จะยิบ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 อยู่อย่างเงี้ย แล้วก็แบบมีถึงขั้นแบบว่าปวดหัว มันลมมันขึ้นมาตรงเนี้ยค่ะ ตรงช่วงนี้ปวดศีรษะ ปวดกระบอกตา คือปวดหมดเลย ทีนี้ก็เลยลองเริ่มศึกษาค่ะ แล้วบวกกับไปเจอโฆษณาของตัวเนี้ยค่ะ เป็น MyWelltality นะคะ เขาจะเป็นเหมือนแบบว่าบริการตรวจภูมิแพ้แฝง มันไม่ใช่ภูมิแพ้อาหารที่ ที่เราเห็นตามปกติว่าเวลากินแล้วคัน หรือเกิดอาการบวมแดงแบบนั้นเป็นแบบ Food Allergy แต่อันเนี้ยเขาจะเป็นการตรวจ Food Intolerance เป็นภูมิแพ้อาหารแฝง มันเหมือนกับว่าเราตรวจเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราไวต่ออาหารชนิดใดเป็นพิเศษ เพราะว่าอย่างประสบการณ์อ่ะ พอเราปวดท้องใช่ไหมคะ เราก็ไม่รู้ว่าในมื้อนั้นอ่ะเราปวดท้องจากอะไร เพราะในอาหารในหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งมื้อเนี่ย มัน มันมีอาหารหลายๆอย่าง พืชผักผลไม้หลายๆองค์ประกอบอยู่ในนั้น เราไม่รู้ว่าเราอ่ะปวดจากตัวไหนที่แบบทำให้เราแบบกินแล้วเกิดอาการไม่ดีอะค่ะ ใน ในตรงท้องในกระเพาะเราอะ ทีเนี้ยพอ พอยุ้ยเจอไอตัวโฆษณาของอันเนี้ยก็เลยรู้สึกแบบสนใจ พอสนใจก็เลยเอ่อทักไปแล้วก็ซื้อแพ็กเกจตรวจอะนะคะ ตรวจตรงเนี้ยมันดียังไงคือหนึ่งมันตรวจจากเส้นผม แล้วก็เก็บข้อมูลย้อนหลังแบบ สามถึงหก เดือนในตัวเราจริงๆ จะไม่เหมือนกับตรวจเลือดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเจ็บตัว ไม่ต้องเดินทางไปโรงพยาบาล เขาจะมีแพ็กเกจแบบนี้ส่งมาให้ แล้วก็มีถุง แล้วเราก็ใส่เส้นผมเราเนี่ยค่ะ ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ เส้นเข้าไป ถ้าคนผมสั้นก็ใส่ไปเยอะๆหน่อย สองสาม เท่าเลยก็ได้ ส่งกลับไปที่แลบ แล้วตัวทาง MyWelltality เนี่ยค่ะ เขาจะส่งไปที่แลบที่ประเทศอังกฤษ เขาใช้แลบที่ประเทศอังกฤษเลยแบบว่ามีมาตรฐานนะคะ แล้วก็ตรวจมาแล้วกว่าล้านเคส อ่า ทีนี้เขาก็จะมีคำถามตอนที่เราตรวจแล้วเราก็สงสัยว่ามันจะตรงไหม เออ มันจะ มันจะตรงแค่ไหน แต่ทีเนี้ยพอเราดูจากผลการเทสอะค่ะ พอเราได้ผลการเทสกลับมาค่ะ ก็รู้สึกว่า ค่อนข้างตรง เนื่องจากอะไร เพราะว่าอย่าง อย่างบอกก่อนว่าอย่างส่วนตัวเนี่ย เวลากินอาหารน่ะ ก็จะคอยสังเกตอยู่ ถ้าเป็นเวลาไปกินอาหารฝรั่ง พวกสปาเกตตี้ พิซซ่า ชีส ชานม หรืออะไรที่มันนมนมเนยเนยชีสชีสอะค่ะ จะอืด จะเคยเป็นเหมือนรู้สึกแบบอ้วกจะอาเจียนอย่างนั้นเลยอะค่ะ แบบว่ามันปวดท้องไปหมด ทีเนี้ยเราก็เลยลองงดอันนั้นด้วย แล้วทีนี้พอมาประกอบกับไอตัวผลภูมิแพ้ที่ออกมาค่ะ ของตัวยุ้ยเองอะ แพ้หมดเลย แพ้ชีสทุกชนิด แพ้นมทุกชนิด นมสัตว์ นมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แพ้ข้าวสาลี ข้าวสาลีเนี่ยเป็นตัวแบบใน top eight เลยที่แบบคนไทยอะชอบแพ้กัน ข้าวสาลีมันจะมีกลูเตนนะคะ กลูเตนในข้าวสาลีเนี่ยแหละที่ทำให้คนแพ้ แล้วพอเราแพ้ข้าวสาลีอ่ะ มันอยู่ในทุกอาหารเส้นๆส่วนใหญ่ที่ที่เราชอบกินเป็นประจำด้วย อย่างแบบเส้นสปาเกตตี้ เส้นราเมง เส้นอูด้ง ทีนี้เราก็เลยอืม ค่อนข้างที่จะตรงเลย เพราะดูจากผลภูมิแพ้ แล้วไอ้ที่ตรวจอะค่ะ มันแบบ มันลงลึกรายละเอียดอาหารหลายๆชนิด ทำให้เราอะไม่ต้องเหมือนแบบ พอเวลาคนที่เป็นโรคอย่างเงี้ย เขาจะแบบ อ่ะ แล้วเราแพ้อะไรบ้าง ถ้าเราต้องมานั่งจดสังเกตพฤติกรรมอะ อาหารมันมีเป็นพันๆอย่างอะ แต่อันเนี้ยมันเหมือนทางลัด shortcut ตรวจปุ๊บ อ๋อ เราแพ้อันนี้อันนี้นะ เออ เราควรเลี่ยง แล้วพอ ยุ้ยลองเลี่ยงอะ พอเลี่ยงจริงๆอะ ปรับพฤติกรรมอะ เดี๋ยวนี้มันไม่ปวดท้องเลยหลัง หลังมื้ออาหารอะ เลยคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคน เพราะเข้าใจเลยว่าถ้าคนเป็นเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินอาหารนะ มันทรมาน แล้วมันคิดไปหลายอย่างว่า เฮ้ย เราเป็นอย่างงู้นอย่างนี้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย มีแบบ เอ่อ ได้คุยกับเจ้าของด้วยนะคะ เขาเป็นตั้งแต่วัยรุ่น ก็กินแล้วก็ปวดท้องเหมือนกัน ถึงขั้นแบบว่าคิดมากไปส่องกล้องตามโรงพยาบาลอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้เจออะไร แล้วก็มาเจอไอ้การตรวจอันเนี้ย แล้วพอไปตรวจแล้วปรับพฤติกรรมการกินอ่ะ เขาก็หาย มันทำให้แบบใช้ชีวิตได้แบบมีความสุขมากขึ้น ถ้าคนไม่เป็นอ่ะไม่เข้าใจจริงๆ แล้วดูจากไอ้ผลการตรวจ แบบ เอ้ย เอาแพ้แอปเปิ้ล ขึ้นว่าแพ้แอปเปิ้ล แล้วแบบกินแอปเปิ้ลแทบทุกวัน แพ้มะเขือเทศ เออ เราก็กินมะเขือเทศ บ่อยเหมือนกันนะ อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เรารู้ว่า เออ เนี่ย เราแพ้อันเนี้ยแล้วเราควรเลี่ยง มันแบบ มันเหมือนแบบเจอทางลัดเลยอะ
การตรวจภูมิแพ้อาหารแฝงรอบนี้นะคะ ของยุ้ยนะคะ ตรวจทั้งครอบครัวเลยค่ะ ก็จะซื้อเป็นแพ็กเกจครอบครัว เดี๋ยวลองให้ดูผลนะคะ ของสามีเนี่ย เขาก็ไม่ได้แพ้อะไรมากมายเป็นพิเศษนะคะ อย่างที่กินประจำ อย่างเช่นพวกขนมปัง ชีส นมเนย เขาก็คือดูจากผลนะคะ สามารถทานได้หมดเลย ไม่เหมือนของยุ้ยนะคะ ที่มันจะขึ้นสีแดงนะคะ แล้วก็ สังเกตว่ามันก็จะค่อนข้างตรงกับในชีวิตประจำวัน เพราะว่าเวลาที่เขาแบบทานอาหารหลังทานอาหารอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่ได้มีอาการปวดท้องเหมือนเรานะคะ วิตามินแร่ธาตุก็คือไม่ขาดอะไรเลยค่ะ ปกติทุกตัว เดี๋ยวโชว์ผลของลูกชายนะคะ ลูกชายเนี่ยเหมือนจะได้แม่ไปเต็มๆ ก็คือพอดูจากผลนะคะ เขาจะแพ้พวกกลูเตนข้าวสาลีนะคะ ชีสทุกชนิด นมเนยไข่ พวกโยเกิร์ตอย่างเงี้ยค่ะ ก็ผลิตภัณฑ์จากนมวัวเนี่ยก็คือต้อง งดเลยทีเดียว แล้วดูก็คือมันค่อนข้างตรงกับนิสัยเขา เพราะว่านิสัยเขาอะค่ะจะเป็นเด็กที่แบบชอบทานราเมง อาหารเส้นๆนะคะ พิซซ่าหรือว่าแฮมเบอร์เกอร์ ขนมปังพวกนี้มันมีกลูเตนข้าวสาลีอยู่แล้วนะคะ คือตอนนี้เขาอะอาจจะแบบทานแล้วมันไม่ได้เกิดอาการอะไรแบบเราอะค่ะ เพราะเราเนี่ยมันสะสมมาเยอะมากแล้วเนาะ อายุแบบว่าสี่สิบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าของน้องอะค่ะ ก็จะยังไม่ได้แบบว่าหลังทานข้าวแล้วมันจะมีกรดหรืออะไรยังไม่ได้ถึงขั้นนั้น แต่ว่าในผลน่ะมันก็โชว์ว่าเขาอาจจะไวต่ออาหารประเภทนมเนยชีสและกลูเตนข้าวสาลี อันนี้แม่ก็คิดว่าปรับให้เขาแบบลดนะคะ ลดการทานลง เพราะว่าเขาค่อนข้างจะชอบทานเมนูเส้นมาก อันนี้ก็จะลด ลดพวกที่มันขึ้นโชว์สีแดงนะคะ เดี๋ยวไปดูของน้องผู้หญิงนะคะ อันนี้ลูกสาว ลูกสาวเนี่ยจากผลการโชว์นี่จะเหมือนพ่อนิดๆ ก็คือพวกกลูเตนข้าวสาลีขนมปังอะไรอย่างเงี้ย เขาจะไม่แพ้เลย แต่ว่าจะไปขึ้นสี ส้มนะคะ ที่ตัวพวกชีส แล้วก็ นมไข่เนยนะคะ ผลิตภัณฑ์จากนมวัว ก็จากนิสัยด้วยค่ะ จะไม่ค่อยกินพวก อาหารประเภทเส้นราเมงอุด้งเท่ากับน้องชายนะคะ ซึ่งดูจากผลแล้วก็คือแบบ คือบางคนนะคะ กินอะไรเยอะๆซ้ำๆนะคะ มันก็อาจจะขึ้นว่าเราไวต่ออาหารนั้นได้ด้วย เพราะว่าเหมือนแบบร่างกายต้อง เอ่อดึงไปย่อยตัวนั้นมากเป็นพิเศษ ก็อาจจะทำให้รู้สึกว่ามันไวต่ออาหารนั้นอาจจะย่อยได้ไม่ดีค่ะ ซึ่งของลูกสาวนี่ตัวกลูเตนนะคะ ไม่ขึ้นค่ะ ก็จะเป็นสีเขียว ก็จะเป็นสีส้มในชีสนมไข่ค่ะ ทีนี้เราก็จะไป ก็จะบอกเขาว่าให้ลดละเลิกนะคะ พวกนี้นานๆทานทีอ่ะ อนุญาตให้ทานได้ค่ะ เพื่อสุขภาพของตัวเอง ก็จะประมาณนี้ค่ะ สำหรับผลตรวจของทุกคนในครอบครัวค่ะ
นอกจากที่เขาจะตรวจว่าเราแพ้อะไรแล้ว เขาตรวจด้วยว่าระดับวิตามินในร่างกายเราอะตัวไหนต่ำ ตรวจว่าระดับแร่ธาตุตัวไหนต่ำ ตรวจว่าเอนไซม์การย่อยของเราอะค่ะ มันจะมีอยู่ห้าตัว ตัวไหนต่ำบ้าง อันนี้ก็เกี่ยวกับคนที่ป่วยพวกเรื่องระบบทางเดินอาหาร สังเกตเลยถ้าคนไหนที่แบบเอนไซม์ย่อยอะค่ะ ในกระเพาะเราอะมันต่ำอะ มันก็จะย่อยไม่ดี พอมันย่อยไม่ดีมันก็เลยจะเกิดลมตามมา แล้วก็ตรวจจุลินทรีย์ดีในร่างกายด้วยว่าแบบตัวไหนของเราต่ำ จุลินทรีย์นี่ก็สำคัญต่อระบบ ทางเดินอาหารนะคะ แล้วก็ลำไส้สำคัญมากจริงๆ เขาก็จะมีผลออกมาเลยว่าของเราตัวไหนต่ำ พอผลออกมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นน่ะเขาจะมีให้เรานัดคุยกับนักกำหนดโภชนาการ เพราะบางทีแบบเรารู้ผลแล้วแต่แล้วยังไงต่อ ดูผลแล้วยังไงต่อ เขาก็จะเหมือนแบบนำทางให้เราว่า อ๋อ ถ้าคุณแพ้อันนี้นะ คุณควรเลี่ยง แล้วสมมุติคุณแพ้มะเขือเทศ แต่คุณอยากได้ไลโคปีน คุณก็เปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนไปทานเป็นมะละกออะไรเงี้ย เขาก็จะมีคำแนะนำให้เรา แล้วอย่างเอนไซม์ต่ำต้องแก้ยังไง จุลินทรีย์ต่ำต้องแก้ยังไง อันนี้ค่ะ เขาก็เหมือนแบบ ตรวจเสร็จแล้ว แล้วก็ยังแบบว่า ช่วยให้คำแนะนำกับเราด้วย อันนี้อยากแนะนำจริงๆ คนที่มีปัญหาปัญหาเรื่องระบบทางเดินอาหารลองอันนี้ดู เพราะว่ามันอาจจะช่วย ช่วยได้นะคะ แล้วก็คนที่ยังไม่มีปัญหายุ้ยว่าก็ดี ไปตรวจไว้ว่าแบบเออเราย่อยตัวไหนตัวไหนไม่ดี เราจะได้ไม่ต้องทานตัวนั้นอ่ะเยอะๆ เพราะยิ่งเราทานตัวที่เราย่อยได้ไม่ดีอะค่ะ มันก็จะยิ่งส่งผลให้เอนไซม์ย่อยตัวนั้นนะคะเราต่ำลงไปอีก แล้วก็สำหรับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ที่แบบอยากตรวจให้น้องๆอ่ะอันนี้ก็แนะนำเพราะบางทีอย่างเด็กทารกอะค่ะ ที่แบบเราให้เขาทานอะไรแล้วเขายิ่งพูดไม่ได้ แล้วพอเวลาเขาทานแล้วเขาอาจจะแบบร้องไห้โยเยก็แบบมันอาจจะเกี่ยวกับอาหารด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ถ้าแบบเขาย่อยไม่ดีแล้วแบบท้องอืดหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตัวนี้ค่ะทาง MyWelltality ค่ะ เขาก็รับตรวจนะคะสำหรับทารกตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไปเลย แล้วก็น้องไม่ต้องเจ็บตัว ตรวจจากเส้นผมง่ายมากๆเลยค่ะ ฝากไว้นะคะ การตรวจภูมิแพ้อาหารแฝงค่ะของ MyWelltality ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ แอดไลน์ไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะขึ้น contact นะคะ contact โดยตรงไปกับ MyWelltality ได้เลยค่ะ เพราะว่า คำถามนะคะ บางทีลงลึกเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับการตรวจอะค่ะ ทาง MyWell นะคะ จะให้คำตอบได้ดีมากกว่าค่ะ แล้วก็แจ้งได้เลยว่าดูมาจากช่องปุณณิตานะคะ อาจจะมีโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าด้วยค่ะ